ก้อง นักเรียนหนุ่มวัยรุ่น เดินก้มหน้าเข้าบ้านด้วยความเจ็บปวด พยายามดึงแขนเสื้อปิดรอยช้ำเขียววงใหญ่ที่แขน ชาติ ผู้เป็นพ่อซึ่งกำลังเช็ดมือเปื้อนน้ำมันจากงานซ่อมรถ สังเกตเห็นอาการผิดปกติของลูกชายทันที สายตาของชาติเปลี่ยนจากความอบอุ่นเป็นความเจ็บปวดเมื่อเห็นแผล แต่เขารีบปรับสีหน้ายิ้มแย้มต้อนรับลูกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันรุ่งขึ้นที่ตรอกหลังโรงเรียน ขณะก้องถูกกลุ่มอันธพาลผลักจนล้มลง และกำลังจะถูกรุมทำร้าย โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น บนนั่งร้านชั้นสองที่อยู่ห่างออกไป ชาติแอบซุ่มดูอยู่เงียบๆ เขาดีดน็อตตัวใหญ่ด้วยความแม่นยำ ไปกระแทกสลักล็อกถังสีเก่าๆ ถังพลิกคว่ำเทสีน้ำมันเหนียวหนืด ราดลงมาใส่กลุ่มอันธพาลจนมองไม่เห็นทาง และลื่นไถลล้มทับกันอย่างน่าสมเพช ก้องยืนอึ้งมองกำติดจรวดตรงหน้าด้วยความงุนงง ในขณะที่ชาติแอบยิ้มมุมปากแล้วหายตัวไปอย่างเงียบเชียบ เพื่อกลับไปรอรับลูกที่บ้าน